ประกบคู่เรียบร้อยวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รอบ แปด ทีมรอบจัดอันดับ วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีที่เมืองซูราบายาประเทศอินโดนีเซียรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ล่าสุดได้ทีมครบทั้ง แปด ทีมที่จะได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปประกอบด้วยแชมป์เก่า จีน อิตาลี ตุรกี ญี่ปุ่น อาร์เจนตินา บราซิล โปแลนด์และบัลแกเรีย โดยสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี ได้ทำการประกบคู่เริ่มตั้งแต่รอบ สิบหก ทีมก่อนแบ่งสายออกมาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งจะแข่งขันกันในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะที่ทัพนักตบลูกยางสาวไทยที่แพ้ให้กับจีนตกรอบ สิบหก ทีมต้องหล่นมาเล่นในรอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบหก ของรายการจะพบกับอินโดนีเซียเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รอบ แปด ทีมสุดท้าย วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา อาร์เจนตินาพบ บราซิล เวลา สิบสี่นาฬิกา โปแลนด์พบบัลแกเรีย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา จีนพบ อิตาลี เวลา ยี่สิบนาฬิกา ญี่ปุ่นพบ ตุรกี โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบหก วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา สาธารณเช็กพบ เกาหลีใต้ เวลา สิบสี่นาฬิกา เปอร์โตริโกพบ สหรัฐอเมริกา เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา โครเอเชียพบ เซอร์เบีย เวลา ยี่สิบนาฬิกา ไทยพบ อินโดนีเซีย สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปวอลเลย์บอลสาวไทยจะลงสนามพบกับอินโดนีเซียในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกา แฟนๆ สามารถรับชมและเชียร์ได้ทางช่อง วี บี ที วี